ภาษาเนี่ยสำคัญ กับความรักอย่างไรนะคะ การที่ใช้ภาษาให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็สัมฤทธิผลเนี่ยก็อาจจะทำให้ อาจจะทำให้ประสบความสำเร็จในความรักมากขึ้นนะคะหรืออาจจะป้องกันไม่ให้ประสบความล้มเหลวในความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่ใช้ภาษาเก่งนะคะมีประสิทธิภาพถูกใจผู้ฟังหรือตรงใจเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้คนรักเรามากขึ้นก็ได้นะคะ
ภาษา มีบทบาทสำคัญตั้งแต่ในขั้นของที่ความรักกำลังแรกเริ่มเกิดขึ้นจนกระทั่งถึงการที่ความรักนั้นจะอยู่ยั่งยืนนานคือคนบางคนหรือว่าคู่ สามีภรรยาบางคู่เนี่ยตอนที่เริ่มรักกันก็จีบกันด้วยวาทะที่มันหวานแล้วก็คิดถึงสรรหาถ้อยคำดีๆมาพูดกันแต่ว่าพอบางครั้งเนี่ยพอเป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานกันแล้วอาจจะรู้สึกละเลยความสำคัญของภาษาพูดจากันบางครั้งไม่ถนอมน้ำใจกันเนี่ยภาษาหรือว่าคำพูดต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็มีนอกจากจะมีพลังในการสร้างสรรค์แล้วเนี่ยบางครั้งมันมีอานุภาพในการทำลายล้างได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าหากจะต้องการให้ความรักอยู่อย่างยั่งยืนนานแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แล้วก็ที่สำคัญมันน่าจะเป็นภาษาที่ เรา คิดหรือใช้หรือพูดเนี่ยที่มันสื่อสารออกมาจากความจริงใจ
ปัจจุบันก็มีวิธีการสื่อ ความรักด้วยภาษาเนี่ยเยอะนะคะแต่ว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันยากนะคะยังเห็นว่าสมัยนี้ก็มีข้อมูลสำเร็จรูปนะคะที่สื่อกันโดยการส่งข้อความเนี่ยคนรับอาจจะไม่รู้สึกว่ามันพิเศษเพราะว่ามันก็เป็นสำเร็จรูปคือ ไม่ได้สร้างขึ้นมาสำหรับเราโดยเฉพาะแต่คนรับก็รับแล้วก็ยังรู้สึกดีใจนะคะ คิดว่ามันสำคัญกับความรักมันทำให้เกิดความรักก็ได้หรือว่าถ้าใช้ภาษาไม่ดีเนี่ยมันก็ทำลายความรักได้เหมือนกันค่ะ